มาทำอาหารกันค่ะ ไปเราก็จะผสมแป้งนะคะที่เป็น น้ำปลาอยู่ไหนวะ อันนี้แหละมั้ง ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าเวฟ30 นาทีกันนะคะ เดี๋ยวถ่ายเก็บไว้นะคะ
ข้าวก่อนสิลูก
โอเคเดี๋ยวหนูเราน้ำมันเย็นไหมเฉย
อ๋อ
รอก่อนกินข้าวให้เสร็จก่อน
ได้เลยแม่ ดีมแค่มาแกว่งเท้าเฉยๆ
แม่ยังไม่ให้เล่นให้กินข้าวก่อน เดี๋ยวรอกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวค่อยเล่นน้ำ
ได้จ้ะแม่
กินข้าวก่อน เอาวิกไปคืนจอยกันค่ะ อุ้ยลื่นลื่นลื่นโอ้โอ้ ไปถึงบ้านจอยแล้วนี่จ้าเอาคืนมาจอยแล้วนะ
ขอบคุณครับ คิดว่าสวยมากมั้งมายืนทำเชิดแถวเนี้ย ก็ไม่ได้คิดนะก็สวยอยู่แล้วอะจะคิดทำไม แหมเอาอะไรมามั่นใจว่าสวยเอ่ย อย่างน้อยก็สวยกว่าคนตรงหน้าแล้วหนึ่ง เอ๊ะปีกก็ไม่มีทำไมหน้าลอยอะ อุ๊ยใครว่าไม่มีนะนี่ไง แม่งเอ้ยมีได้ไงวะแล้วนั่นอะไรอ่ะหน้ากับแขนคนละเฉดเลยขอร้องสีผิวโทนเดียวกันกดหนึ่งค่ะนี่มันจะโทนเดียวกันได้ยังไงดูแดดประเทศไทยด้วยแค่ออกมาข้างนอกแค่นี้ผิวก็ไหม้แดดหมดแล้วว่าแต่เธอนี่ทำไมผิวไม่เห็นไหม้แดดเหมือนฉันเลยล่ะก่อนออกมาเจอแดดก็ทาครีมสิยะอ่ะนี่เป็น tone up พร้อม glitter up ผิววิ้งเผยผิวใสท้าแดดทันทีหลังทาก็เทียบข้างที่ทาให้ดูไปเลยสิคะเนื้อเซรั่มบางเบามากซึมไวไม่เหนียวเลยมี SPF 50บวก PA บวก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 ป้องกันผิวไม่ให้หมองคล้ำพร้อมท้าแดดรับ summer แล้ว เอ้ยแน่จริงก็ทายคำดิคำนี้คือคำว่าอะไร
คันกี
ยืนยันคำตอบไหม
ยืนยัน
เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันฝันดีครับ
กูเป็นคนยังไง
อยากลองอีกรอบไหม
ลองค่ะ
รูปเดิมเลยอ้าวทายมาว่าคำนี้คืออะไร
บัญชี
ว้าวบันสะกดด้วยนอหนู อ้าวไปดูเฉลยกันคันปีครับ แต่เราจะให้โอกาสแก้ตัวไง
โอเค
อยากทายอีกไหมล่ะอ่ะคำนี้คืออะไร
รันดี
บรันดีว้าวรอเรือเพิ่มมาแล้วนะขันตีครับ
เอาขันมาตี
ใช่ในรูปก็จะเป็นแบบว่าอย่าตีกันนะอย่างนี้อยากลองใหม่ไหม
ขออีกรอบก็ได้มา
รูปนี้คืออะไร
จันดี
ว้าวไม่มีความหมายแล้ว
มี
อะไร
อำเภอหนึ่งในภาคใต้
เอาไปดูเฉลยกันกันผี แต่เราจะให้โอกาสอีกรอบหนึ่ง
มึงยังจะให้กูอีกเหรอ
ตอบมา
คัน